1 บาท 2529 ช่อฟ้าสั้น 150 บาท ช่อฟ้ายาว 500 บาทจ้า เหรียญสตางค์ทอนนะคะ รับตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศนะคะ 1 บาท 29 5 บาท 46 10 บาท 31 5 บาทพศ 2546ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 350 บาท สตางค์รูเนื้อเงินนะคะ ชนิดราคา 5 สตางค์และ 10 สตางค์ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 50 บาทค่ะ เหรียญ2ยูโร รับซื้อเหรียญละ 40 บาท ท่านใดมีต้องการขายลงรูปใต้คลิปนี้เลยค่ะ อันนี้ถามกันมาเยอะมากว่ารับซื้อไหมราคาเท่าไหร่บอกเลยนะคะว่าไม่รับซื้อค่ะเหรียญแบบนี้ป้านาถก็รับซื้อนะคะ ท่านใดมีต้องการขายลงรูปใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ต้องรีวิวค่ะ รับซื้ออะไรมาราคาเท่าไหร่มารีวิวให้รับชม เพราะหลายคนไม่เชื่อว่าป้านาถรับซื้อจริงนะคะ บางคนก็กล่าวหาแบบรุนแรง บางคนก็แค่ไม่เชื่อเฉยๆก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกครั้งที่รับซื้อส่วนมากเลย รับซื้อเข้ามาอะไรมาป้านาถก็จะมารีวิวทำคลิปให้ทุกคนรับชมกัน ให้รู้ว่าป้านาถรับซื้อจริง ร้านค้าป้านาถมีจริง มีตัวตนจริงนะคะ ไม่ได้ทำเอายอดไลค์ยอดวิวนะคะ ถ้าทำเอายอดไลค์ยอดวิวป้านาถไปทำคลิปอื่นที่คนดูเยอะๆไม่ดีกว่าเหรอคะ คลิปนี้เห็นไหมคะ ก็ไม่มีคนดูมากนักเนาะก็ดูค่ะ แต่น้อยนะคะ หลักใหญ่ของป้านาถเลยจริง ๆ เลยคือต้องการรับเหรียญเนี่ยค่ะ ต้องการซื้อเหรียญมาเพื่อที่จะมาขายต่อ เพราะป้านาถเป็นอาชีพมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายเหรียญนะคะ ร้านป้านาถอยู่ที่ตลาดไทยโซนคลองถมค่ะ เป็นตลาดนัดนะคะ จะมีวันอังคารและวันพฤหัส ก็มีคนมาขายให้ป้านาถเยอะนะคะ คนที่รู้จักป้านาถนะคะ รู้ว่าป้านาถรับซื้อจริงก็มีเยอะนะคะ และส่วนที่ไม่เชื่อก็มีเยอะอยู่อีกเหมือนกันค่ะ ก็พอๆกันแหละไม่ว่ากัน ใครที่เขาไม่เชื่อ เพราะเขาไม่รู้จักเราไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา เขาก็อาจจะไม่เชื่อ เขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะไม่เชื่อนะคะ แต่บอกเลยว่ารับซื้อจริง มีตัวตนจริงนะคะ ร้านอยู่ตลาดไทยค่ะ ซื้อมาเพื่อขายไปค่ะทำคลิปเนี่ยต้องการรับซื้อนะคะ แต่เหรียญในมือที่เห็นนี้นะคะน่ารับซื้อนะคะ บอกกันเลยชัดๆ ชัดเจนที่สุดค่ะป้านาถพยายามทำคลิปให้ชัดเจนที่สุดจะไม่มีกำกวมไม่มีโน่นนี่นั่นนะคะ รับซื้อเริ่มต้นที่นะคะเหรียญ1 บาท 2505 นะคะเหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน 2505 เหรียญนี้นะคะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ 4 บาทค่ะ เหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน 2505 นะคะ รับซื้อเหรียญละ 4 บาท ต่อมาก็จะเป็นต้องปีนี้ก่อน ถ้าเรียงปีนะคะ เรียงพศ เหรียญบาทครุฑพศ 2517 ห่างกันตั้ง 12 ปีเนาะมาผลิตใหม่อีกรุ่นหนึ่งอะ รุ่นที่ใช้นานสุด 2517 นะคะ หลังครุฑค่ะ 1 บาทครุฑรับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญนี้จะมีราคาเพราะครุฑเขาเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นเหรียญยอดนิยมนะคะ ครุฑนะคะ 2517 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท ต่อมาต่อจาก 17 ก็มาเป็น 20 17 20 ก็แค่ห่างกัน 3 ปีก็มาผลิตใหม่แล้วแสดงว่าครุฑนี่ได้ใช้น้อยไม่นานนักนะคะ ปี 17 แล้วมา 20 10 เหรียญ1 บาทนะคะ เหรียญ1 บาทพศ 2520 ค่ะ รับซื้อในราคาเหรียญละ โอ้โหพูดแล้วใจหายเลยราคา บาท 50 สตางค์เท่านั้นเองค่ะ 1.50 นะคะ ทั้งที่ต้นทุนไม่ได้ว่าตอนนี้นะคะ ต้นทุนเกินบาท 50 แน่นอนต้นทุน 5 บาทที่ระลึกคละวาระ รับซื้อเหรียญละ 7 บาทคละวาระนี่หมายถึงวาระทั่วไปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นวาระตัวติดผลิตน้อยอย่างเช่น ลูกเสือนะคะป้านาถจะแยกให้ค่ะ จะมีลูกเสือแหละค่ะ ตัวเหรียญเดียวมั้งเหรียญ5 บาทอ้อสยามมินด้วยค่ะ จะแยกให้นะคะ ถ้าลูกเสือนี่ก็หลักร้อยสยามมินก็หลายร้อยอยู่สยามมินน่าจะ400 ถึง 600ค่ะ ส่วนลูกเสือก็ย่อมลงมา สยามมินจะเป็นรุ่นนี้นะคะ ที่จะเป็นสยามมินพระชนมพรรษา 50เนี่ยค่ะ เหรียญนี้นะคะจะมี2บล็อกค่ะบล็อกคือประเทศไทยกับสยามมิน ประเทศไทยนี่เหรียญปกติทั่วไปจะไม่เป็นราคานะคะ เหรียญที่เป็นราคาคือเขียนว่าสยามมินนะคะป้าไม่ได้หยิบตัวอย่างมาให้ดูค่ะ ด้านหลังจะเหมือนกันทุกอย่างแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยจะเขียนว่าพระชนมายุ 50 พรรษานะคะพปลด้านหลังแบบนี้ส่วนด้านหน้านะคะเขาจะ ตรงที่เขียนว่าประเทศไทยเนี่ยค่ะผิดกันตรงนี้ที่เดียวเองจุดเดียวเองผิดกันแค่จุดนี้นะคะ ตรงที่เขียนว่าประเทศไทยจะเขียนว่าจะเป็นคำว่าสยามมินนะคะ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่400ถึงหลักพันนะคะ